พี่ดูใกล้ไปเปล่า
พี่กิ๊กสายตาสั้นเหรอ
สายตาสั้นดิ
เอ้ยพี่เป็นคนสายตายาวไม่ใช่เหรอ
ชื่อเฟียสค่ะ
เฟียสต้า
ชื่อชื่ออะไรอ่านไม่ออก
ทำไมทำไมนี่ขนาดตัวเล็กขนาดนี้ยังเห็น
สายตายาว
ไม่อยาก
สายตายาว
อันนู้นน่ะ
รถนุ่น
อันเนี้ย
นุ่นอ่ะนุ่นชื่ออะไร
ชื่อ
ตัก
เห็นเลยเหรอ
นี่ไงต่อที่อากาศไม่ตีกอตัก
พี่คะอันเนี้ยตัวเล็กกว่าตรงนู้นตั้งเยอะเลยนะคะพี่
นี่ตัวใหญ่ไม่เห็นเหรอตัวบัลเริ่ม
ร้อยมุกพันห้าห้า
โอ้ย
โอ้โหโพส
โอ้ยอะไรฮะอะไรฮะชมพูฮะอันโอ้ยยกสีฟ้า ใครก็ได้เลยใครก็ได้เลย
น้องนุชและน้องเฟียสต้า
ทำอะไรที่ไหน
มาดูใครเป็นใครนุชก่อน
สอกแหลมจังเลย อยากให้มันสอกหัวใจพี่อยากให้มันสอกหัวใจพี่
รับสอกได้ไหมคะ
ก็ได้ มีแฟนยังคะมีแฟนยัง
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมเหมือนพี่เลย
ยังไม่มีเหรอคะ
พี่ไม่มีแฟนพี่มีแต่เมียค่ะ
ตกลงเป็นนักร้องอาชีพนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อะไรนะผมเจ็บ
ผมจำน้องก็ได้
เอาอย่างเงี้ย
จริงๆเขาเล่นที่ผับชายคาพักกาย
แล้วไปทำอะไร
ผมก็ไปกินข้าว
เหรอเมียตามอยู่แล้วเราอ่ะเมียพยาบาลนะ
เมียซ้อมมวยแล้วด้วย
ฮะ
เมียตอนนี้เมียฝึกซ้อมมวยแล้วด้วย
อ๋อเหรอ
ซ้อมมวยเตะเป้าปังปังปังเจอหน้าผมจะเข่าลอยอย่างเดียวเลย
น้องชุดแดงคะ
เฟียต้าเฟียต้า
เฟียต้าโอ้โห
อะไรพี่
เฟียต้า
โอ้โหนี่ชื่อใช่ป่ะ
ชื่อ
ผมเห็นพี่มองไปเจอพี่ก็โอ้โห
ชื่อพี่ชอบชื่อเขา
ชื่ออะไรนะครับ
เฟียต้า
ไม่เห็น
พี่แอดบอกว่า
ชื่อเฟีย
เห็นชัดค่ะ
เดินขึ้นหน้า
หันมาให้พี่แอดดูชัดๆ
เฟียต้าครับพี่ผมอ่านให้แล้วอะไร
พี่ดูใกล้ไปเปล่า
พี่กิ๊กสายตาสั้นเหรอ
สายตาสั้นดิ
เอ้ยพี่เป็นคนสายตายาวไม่ใช่เหรอ
ชื่อเฟียสค่ะ
เฟียต้ามันชื่อจำไม่ได้ทีมันสองพยางค์อะจำชื่อไม่ได้เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร
ชื่อชื่ออะไรอ่านไม่ออก
ทำไมทำไมนี่ขนาดตัวเล็กขนาดนี้ยังเห็น
สายตายาว
ไม่อยาก
สายตายาว
อันนู้นน่ะอันนู้นน่ะ
ไหน
น้องเสื้อแดง
ชื่อ
ชุดแดง
ชื่ออะไรรถนุ่น
อันเนี้ย
นุ่นอ่ะนุ่นชื่ออะไร
ตัก
เห็นเลยเหรอ
นี่ไงต่อที่อากาศไม่ตีกอตัก
พี่คะอันเนี้ยตัวเล็กกว่าตรงนู้นตั้งเยอะเลยนะคะพี่
นี่ตัวใหญ่ไม่เห็นเหรอตัวบัลเริ่มเดี๋ยวก่อนนะนี่เขาเต้นกันหอบทำไมคะหนูอะ
แต่เมื่อกี้เหรอ
เต้นเมื่อกี้นี่หนูยังไม่หายเหนื่อยเหรอ
ไม่เพราะว่าหนูไม่มีรูขุมขนค่ะ
อ๋อเหรอ บ้าจริงอ่ะนี่คนไม่ใช่ปลาโลมา
ไม่ถ้าว่าถ้าหนูมีรูขุมขนหนูจะไม่พองขนาดนี้
อ๋อเพราะว่านี่เหงื่อมันไม่ระบายออก
แต่ว่าหนูเป็นนางเงือกนะคะ
หนูเหรอ
นางเงือกที่อยู่ในน้ำนานก็เลยอืด
อ๋อ
ใช่แล้วก็หนูก็สูบลมเข้ามาเพราะหนูอยากให้ทุกคนขับหนูตั้งแต่หนูเป็นคนตัวเล็ก
กลับบ้านเอาลมออกเหรอ
เอาลมออกได้
อ๋อไปได้อ่ะปล่อยกัน
โอ้
น้องหนูนี่ขายตัวเท่าไหร่คะ พี่อยากได้เงินที่บ้านจังเลยอะสนุกจังเลยอะ
ร้อยมุกพันห้าห้า